เสร็จเรียบร้อยรถ Ford Focus หลังซ่อมระบบแอร์ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณครับ รถ Ford Focus เข้ามาตรวจเช็คอาการแอร์ไม่เย็น รถใช้งานมาแล้ว 93,905 กิโลเมตรนะครับ เข้ามาตรวจเช็คตั้งความเย็น อยู่นี่ระดับนี้นะครับ พัดลมอยู่ที่ speed 2 จะได้เช็ค speed พัดลม พัดลมออกครบทุก speed ครับ ตรวจเช็คค่าการทำงานระบบแอร์นะครับ ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์นะครับ ด้าน low เข็มจะดีดขึ้นนะครับ ส่วนด้านสีแดงเข็มจะลดลง เปิดแอร์ เปิดแอร์คอมทำงานนะครับ คอมแอร์ทำงานปกติ ค่าความเย็นนะครับ อุณหภูมิด้านนอกอยู่ที่ 31 องศานะครับ ภายในรถความเย็นได้ 23 องศานะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ เริ่มมีเสียงดัง ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์คอมหยุดนะครับ เสียงเครื่องยนต์ เปิดแอร์ ปิดแอร์ เปิดแอร์ เสียงดังนะครับ พัดลมหม้อน้ำทำงานนะครับ มองจากด้านหน้านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่พบคราบรั่วซึมนะฮะ แผงแอร์ คันนี้คอมแอร์มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวจะได้ลองเติมน้ำยาเพิ่ม น้ำยาวิ่งเข้าแล้วนะครับ เติมน้ำยาเข้าไป1ขีดนะครับ ค่าความร้อน เริ่มสูงนะครับ เกิน 250 ความเย็นนะครับ หลังจากเติมน้ำยาจาก 23 องศานะฮะ ลงมาที่ 17 องศา ด้านนอกอยู่ที่ 31 องศานะครับ ลงมา 16 แล้วนะฮะ ตอนนี้เราเติมน้ำยาเข้าไป1ขีดนะครับ ความเย็นตอนเร่งเครื่องนะฮะ ลงมาได้ 12 องศา เดินเบาครับ ตอนนี้เดินเบานะครับ ความเย็นอยู่ที่ 12 องศา ค่าความร้อนอยู่ที่ประมาณ 225 นะครับ อุณหภูมิภายในรถจาก 23 เติมน้ำยาเข้าไป1ขีดนะครับ ลงมาที่ 13 องศา เดี๋ยวจะลองเติมเพิ่ม น้ำยาวิ่งเข้านะครับ เติมน้ำยาแอร์เข้าไปเทส2ขีดนะครับ ความเย็นลงมาที่ 10 องศา ระบบอะไร มีการเสื่อมตามอายุนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ คอมแอร์รถ Ford Focus ช่างจะได้เตชุดหน้าคลัตช์นะครับ นี่คือสภาพหน้าคลัตช์ คอมแอร์นะฮะ เดี๋ยวหลังจากถอดชุดคลัตช์นะครับ จะได้นำไปล้างทำความสะอาดและนำมาเช็ครั่ว คว่ำถ่ายน้ำมันนะครับ น้ำมันคอม ออกมาก็เป็นสีเขียวนะฮะ จะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอม ล้างระบบนะฮะคำนวณน้ำมันคอมใหม่ให้ ช่างลงมือรื้อ กันชนออกมานะครับ จะได้เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์หรือแผงแอร์ ไส้กรองไดเออร์นะฮะก็จะอยู่ตรงด้านหน้านี่ฮะ ด้านหน้าฝั่งคนขับนะฮะใต้ไฟ ต้องรื้อกันชนก่อนนะครับถึงจะมองเห็น ช่างลงมือถอดท่อน้ำยาแอร์นะครับ เพื่อจะได้ล้างระบบ นี่คือสายที่ถอดออกมานะครับเดี๋ยวมาดูสภาพกัน สายที่มีคราบน้ำมันนะครับ เป็นตรงนี้นะครับโอลิง รั่วนะครับ โอลิงสีแดงๆสีส้มๆเนี่ยนะครับ จะรั่ว เพราะว่าท่อด้านล่างมีแต่คราบน้ำมันเลยนะครับ ตัวท่อด้านล่างนะครับก็มีโอลิงนะแต่ว่าสภาพแป๊บแห้งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมัน ดูสภาพนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวกรองน้ำยาแอร์นะฮะหรือ receiver dryer นะฮะ ส่วนนี้วาล์วหลอดจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวฉีดน้ำยาแอร์ สภาพก็ค่อนข้างดำแล้วนะสกปรก นี่คือสภาพน้ำมันนะฮะที่อยู่ในท่อจะเหลืองๆเขียวๆนะครับ ช่างจะได้ล้างระบบทั้งภายในและภายนอก นี่ก็จะเป็นชุดสายน้ำยาแอร์รถ Ford Focus นะครับ ช่างรื้อถอดออกมา จะได้นำไปล้างระบบ ล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายในนะครับ ได้ล้างระบบแล้วก็เปลี่ยนโอลิงทุกข้อต่อนะครับ เป็นการล้างภายในรอบที่1นะครับ ล้างคราบน้ำมัน ชุดอะไหล่มาตรฐานที่จัด ให้ ในงานซ่อมรถ Ford Focus คันนี้นะครับ ก็จะมีตัวไส้กรองไดเออร์นะครับ ที่เปลี่ยนทุกๆ 30,000 โล โอริงที่มีการรั่วซึมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ทุกข้อต่อนะครับ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์ที่ควรเปลี่ยนทุก 60,000 โลนะครับ ของเก่าค่อนข้างดำมากเลยนะครับ ลูกปืนมูเล่คอมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ น้ำมันคอมนะครับ หลังจากที่ล้างระบบ จะได้เติมให้ใหม่นะครับ ตัวกรองแอร์ไม่มีมานะครับ เดี๋ยวจะได้เปลี่ยนตัวกรองแอร์ ที่กรอง PM 2.5 ให้นะครับ จัดเป็นเซตอะไหล่มาตรฐาน ซ่อมในงานครั้งนี้ครับ ล้างระบบภายในแผงแอร์นะครับ ล้างน้ำมัน ที่ค้างอยู่ในแผงแอร์
อ่ะ ก็เอาหน้าไปลูกปืนไปเปลี่ยน
สีนะครับออกมาสีเขียวสีเหลืองนะครับ แต่อย่าให้ล้างให้จนใสนะครับ น้ำสองนะครับ ล้างออกมา สีเริ่ม ขาวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล้างระบบภายในตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ที่อยู่ภายในรถนะครับ ล้างออกมา น้ำมันที่ออกมานะครับเป็นสีเขียวสีเหลืองนะครับ
มอง
ล้างรอบที่2นะครับจะล้างให้จนใสนะครับจนน้ำมันคอม ขาวใสเลยนะครับ สีน้ำมันที่ออกมาเดี๋ยวจะล้างให้จนขาวใสเลยนะครับ ชุดสายน้ำยาแอร์รถ ford focus นะครับ อันนี้หลังจากที่ล้างทำความสะอาดนะครับทั้งภายในและภายนอก ล้างคราบน้ำมันต่างๆให้นะครับ จะได้เปลี่ยนหัวสอน ลูกยางโอลิงนะครับ ยางโอลิงตามข้อต่อนะครับ เปลี่ยนหัวสอนด้วยนะครับ ตัว ลูกปืนมูเล่คอมรถ ford focus นะครับก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ ตัวของใหม่อยู่ด้านในนี้นะอันนี้เป็นตัวเก่า แล้วก็เปลี่ยนลูกยางโอลิง ให้2ตัวนะครับ ลูกยางโอลิงด้านนี้นะครับ เปลี่ยนให้ เดี๋ยวได้เติมน้ำมันคอมเข้าไปนะครับ เปลี่ยนลูกยางโอลิงนะครับ ตามข้อต่อ
เป็นโมสว่าง วันนั้นก็วิดีโอคอลหาอยู่ไปยอมขึ้นน้ำ
ไปก็ได้
เชี่ย ผมตกหัวจะหมดไปนะครับ นั่งเครื่องบินไปถึงผีแจ่น้ำปิกเลย
คอมแอร์รถ Ford Focus นะครับ เดี๋ยวจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่ น้ำมันคอมก็ผสม ตัว UV นะฮะ สารเช็ครั่ว อันนี้จะเป็นของเก่านะครับที่ถ่ายออกมา เดี๋ยวจะได้ให้ช่างเติมน้ำมันคอมตัวใหม่ ตัวกรองแอร์รถ Ford Focus นะครับ เขียนเลขไมล์ เขียนวันที่นะครับ ลงไว้ให้ จะได้รู้ระยะนะครับ ที่ควรเปลี่ยน เดี๋ยวให้ช่าง ใส่เข้าไปในรถนะครับ ใส่กรองแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ขนาดคอมทำงานนะครับ ท่อน้ำยา จัดการล้างให้ทำความสะอาดให้ทุกเส้นนะครับ ท่อนะครับสีขาวๆเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนโอริง ทุกเส้นนะครับ ตัว expansion valve ในท่อด้านในนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยน ไดเออร์ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใส่กรองไดเออร์เปลี่ยนทุก 30,000 โลนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคอมแอร์กันนะครับ เมื่อเช้าคอมแอร์มีเสียงดังนะครับ ปิดแอร์ ปิดแอร์คอมหยุดนะครับ เปิดแอร์ เปิดแอร์คอมทำงานนะครับ เสียงคอมแอร์ก็ เบาลงนะครับเงียบลง ปิดแอร์ นี่เสียงเครื่องยนต์นะครับ เปิดแอร์ ภายในรถเปิดพัดลม speed 2 ความเย็นลงมาที่ 10 องศานะครับ เราตั้งความเย็นไว้ที่เย็นสุดเลยนะครับ พัดลม speed 2 พัดลมออกครบทุก speed นะครับ 4 3 2 1 นะครับ ค่าความร้อนเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ซ่อมงาน ตอนเลขไมล์ 093905 นะครับ หรือ 93,905 กิโลเมตรนะครับ เดินเบานะครับ ค่าความร้อนอยู่ที่ 200 นะครับ ค่าความเย็นลงมาที่ 10 องศานะครับผม ความเย็นลงมาที่ 9.4 องศาแล้วนะครับ เดินเบานะครับ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำกับแผงแอร์ให้นะครับ เพื่อช่วยในการระบายความร้อนนะครับ ถ้าแผงแอร์อุดตัน ถ้าฝุ่นเยอะนะครับ น้ำที่ออกมาก็สกปรกนะครับ มีแต่ฝุ่น เช็คระบบไฟด้านหน้าหลังประกอบกันชนนะครับ ไฟออกครบหมดนะครับ เสียงแต่ดัง เช็คความเย็นภายในรถตอนนี้นะครับ เวลา 9:52 น.ความเย็นภายในรถลงมาที่ 7 องศานะครับ อุณหภูมิรอบๆ 23 องศา ตั้ง พัดลมอยู่ที่เบอร์ 2 นะครับ ความเย็นลงมาที่ 7 องศา ความเย็นเป็นปกติ พร้อมส่งงานครับผม